Deep in the shadows, I know
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ เอ่อ ในขณะนี้เราอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อจะเตรียมตัว บินกลับเยอรมันนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆว่าเมืองไทยของเราสุวรรณภูมิตอนนี้ก็ ไม่ค่อยจะแออัดเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเนื่องใน เอ่อ เอ่อ โรคโควิดนั่นแหละ เพราะว่า มันก็ เงียบๆนิดหนึ่ง แต่ก็โอเคอยู่ ไม่ได้แย่งกัน ขึ้น ไม่ได้แย่งกัน เอ่อ ใช้เหมือนเมื่อก่อนเนาะ เดินไปไหนมาไหนก็สบายสะดวกสบาย ก็พี่สาก็ไปอยู่เมืองไทยนานเลย อยู่ตั้งสามเดือนครึ่ง นี่เราก็ได้ โอกาสที่จะกลับมา ทำงานที่เยอรมันคืน <laughs> กลับมาก็ทำงาน ก็เอ่อเก็บบรรยากาศเก่าๆมา ฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากที่เอ่อ มาให้กำลังใจพี่สา ทุกคลิปทุกเรื่องทุกราว ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
We should be.